ไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้ เมื่อเพื่อไทยทำได
พี่น้องที่เคารพครับ
้
ไหนเขาว่าศูนย์พันหมดแล้ว ที่ดูนี่หลายพันนะครับเนี่ย ช่วงนี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมด นั่งรออยู่หลังเวทีกะจะขึ้นกระไดขึ้นมาไม่ไหวคะแนนโพลไหลทับ สำนักพิมพ์มติชนกับสำนักพิมพ์เดลินิวเขาร่วมมือกันเขาทำโพลรอบแรก ผลปรากฏว่า หัวหน้าเท้งได้ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนำห่างมาเลยนำห่างอนุทิน นำห่างอภิสิทธิ์ แต่ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ยศชนัน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเป็นอันดับหนึ่ง เรื่องดีๆมันเกิดขึ้น ตั้งแต่พรรคเพื่อไทยตั้งหลักรวมพลังแล้วเดินหน้า จุลพันธ์อมรวิวัฒน์วันนี้ทับฟอร์ม ที่จริงเนี่ย ฟอร์มสวยมาตั้งแต่วันจับเบอร์แล้ว เพื่อนกันผมถามว่าเพื่อนล้วงเข้าไปยังไงหาได้เจอเบอร์เก้า จุลพันธ์บอกว่ายังไม่ดันดันได้ควานหาเลยครับแค่แย่มือเข้าไปเบอร์เก้าก็เด้งขึ้นมา หนูเปล่านะเก้ามาเอง และพี่น้องที่เคารพครับ ตั้งแต่ได้เบอร์เก้าเนี่ย อะไรมันก็ง่ายไปหมด อาจารย์เชนยกมืออย่างนี้คนดูก็รู้ว่าเลขเก้า พรรคอื่นๆได้เบอร์สามสิบเจ็ดได้เบอร์สี่สิบหกแค่มันคิดทำมือก็เพลียแล้ว มันเลยมีพรรคหนึ่ง ใส่เสื้อสีน้ำเงิน คงเป็นเพื่อนหนิมและเพราะหัวหน้าชื่อหนู ทำสัญลักษณ์อย่างนี้เลยครับ plus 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 คนดูเนี่ยตั้งแต่เด็กๆเขาจำได้นี่ท่าอุลตร้าแมน ไหนว่าเตรียมการปล่อยพลังยิงแสง นายกหนูรู้ไหมครับว่านามตามท้องเรื่องอุลตร้าแมนนี่เวลามันแปลงร่างมันอยู่ได้แค่สามนาทีเท่านั้นแหละครับ อยู่ไม่เกินนั้น ไปเปิดอ่านดู ดังนั้นอยู่สองเดือนหมดเวลาแล้วหนู เกจิอาจารย์นักวิเคราะห์การเมืองต่างๆเขาวินิจฉัย ว่าเลือกตั้งเที่ยวนี้เนี่ยแหมยังจะหวยล็อก ไม่ต้องไปเช็คโพลเขาล็อกนายกไว้แล้วอักษรย่อออ่าง ผมเองก็เป็นคนชอบวินิจฉัยการเมืองเหมือนกันต้องยอมรับนะครับอันนี้เถียงเขาไม่ได้ เขาวินิจฉัยว่านายกคนต่อไปชื่อย่อออ่าง คนพรรคเพื่อไทยอย่าโกรธผมนะผมพิจารณาแล้วจริงออ่างย่อจากอาจารย์เชน ชัดๆไม่มีอย่างอื่น เต็งไม่มีโต๊ด เขาวินิจฉัยกันอีกวิเคราะห์กันจังตามหน้าจอโทรทัศน์ ว่าเลือกตั้งเที่ยวนี้แข่งกันสามก๊กสามสี สีแดงสีน้ำเงินสีส้ม ก็จริงอยู่แหละครับสามก๊กนี้แหละไม่ก๊กใดก๊กหนึ่งจะได้ตั้งรัฐบาล แต่สีนี่ไม่ใช่แดงน้ำเงินส้มแล้วนะครับสีเปลี่ยนแล้ว ที่ยืนอยู่เนี่ยสีแดง ไอ้ที่เป็นรัฐบาลน่ะสีน้ำเงิน ผมนี่สีแดงฮะแต่อีกสีนี่สีดา เพราะธนาธรบอกว่าที่ไปเซ็น เอ็ม โอ เอ นะสีดาลุยไฟ ไอ้ผมนี่ก็คนอ่านรามเกียรติ์เหมือนกัน ตอนสีดาลุยไฟนี่คือตอนที่นางสีดาพิสูจน์ให้พระรามเห็นว่าไม่ได้ตกเป็นของยักษ์ สีดาในวรรณคดีไม่เสียตัวให้ทศกัณฐ์แต่สีดาในปัจจุบันเสียรู้ให้อนุทิน พี่น้องที่เคารพ พรรคเพื่อไทยเราเคยจัดการแล้ว ร่วมรัฐบาลอยู่สักพักหนึ่งทำงานไม่เข้าขามองตาไม่เข้าใจ นายกอิงก็ปรับออกพรรคเพื่อไทยเอาอนุทินออกจากมหาดไทยพรรคสีส้มเอากลับไปใส่ทำเนียบรัฐบาลดูมันทำ แล้วยุ่งกันใหญ่เลยนะครับทีเนี้ย พี่น้อง ไอ้วันที่เขาหักกันที่เขายุบสภาผมพูดเปิดหัวใจชายครับ ผมไม่ได้รู้สึกสาแก่ใจอะไรด้วย ไม่ได้รู้สึกฟิน ว่ามีการหลอกกันกลางบ้านกลางเมืองเพราะ ความหมายของสถานการณ์นี้คือความเจ็บปวดบอบช้ำของพลังฝ่ายประชาธิปไตย เราสู้กันมา ยี่สิบ กว่าปีไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้คือฝ่ายประชาธิปไตยเอาอำนาจอันชอบธรรมของประชาชนไปให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเสียเฉยๆ ทักษิณชนะเลือกตั้งสมัครสมชายชนะเลือกตั้งยิ่งลักษณ์เป็นนายก เศรษฐาแพทองธารเป็นนายกคุณจะเอาอำนาจจากทักษิณจากยิ่งลักษณ์มึงต้องปล้นเอา เอาอำนาจจากสมัครจากสมชาย มึงต้องยึดทำเนียบยึดรัฐยึด สนามบิน ต้องยุบพรรคการเมือง เอาอำนาจรัฐจากเศรษฐาจากแพทองธารต้องใช้นิติสงคราม แต่เอาอำนาจรัฐจากพรรคสีส้มแค่ลูบหลังเบาๆ แล้วก็ไปยกให้เขา ไปยกให้เขาเสร็จ ก็บอกว่านี่แหละ มันต้องเป็นไปตาม เอ็ม โอ เอ ไม่ได้เลือกให้บริหารเลือกมาแก้รัฐธรรมนูญแล้วยุบสภาภายในสี่เดือน พอพวกนั้นเป็นปั๊บเนี่ยสี่เดือนนี่นะครับเขาทำอยู่อย่างเดียวคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งทำอยู่แต่คนละครึ่งพออยู่ครบสองเดือนยุบสภาคืนให้กับสีส้มครึ่งหนึ่ง คนละครึ่ง คนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าสีส้มถูกหักหลัง ไปตกลง เอ็ม โอ เอ พอเขาหักหลังมาก็ไม่มีที่พึ่ง วิ่งหน้าตาตื่นไปบอกประชาชนขอโอกาสอีกทีขอโอกาสอีกทีผมจะบอกให้สบายใจ ที่เขายุบสภาหนีไม่แก้รัฐธรรมนูญนี่ไม่ใช่แค่เขาหักหลังเพราะหลังจากนั้นเขาหักหน้าด้วย เพราะหลังจากยุบสภาอนุทินไปออกรายการสรยุทธ์เรียกพรรคสีส้มว่าฝ่ายคำฝ่ายคำฝ่ายคำ ฝ่ายคำฝ่ายคำฝ่ายคำเรียกย้ำแล้วย้ำอีกอย่างนี้ไม่เรียกว่าหักหน้าแล้วจะเรียกว่าอะไร ชั่วโมงนี้ในทางการเมืองมีคนดังอยู่สองคนครับที่ดังอยู่ระดับโลกฮือฮาเวลานี้ชื่อโดนัลด์ทรัมป์ ที่กำลังดังอยู่ในประเทศไทยชื่อโดส้มคำ แล้วพี่น้องครับ พอเลือกตั้งคราวนี้ ก็ประกาศชูธงเลย มีเราไม่มีเทา ประกาศไม่มีวันยกมือให้อนุทินเป็นนายกอีกต่อไป ผมฟังทีแรกก็นึกในใจก็เรื่องของท่านเถอะครับพระเดชพระคุณทั้งหลายผมไม่เกี่ยวไม่ใช่ฮะ บี้เพื่อไทยต้องไปด้วยกัน บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าจะยกให้ใคร พูดออกมาเดี๋ยวนี้ จะยกให้ใครหรือไม่ พวกผมก็มองหน้ากันเลิกลักมึงต้มกันเองแล้วเกี่ยวอะไรกับกู พี่น้องครับ ถ้าเล่นดัมมี่ตีให้เขาน็อกเนี่ยต้องเสียค่าโง่แล้วค่าโง่ต้องจ่ายเองนะครับไม่ใช่บังคับให้คนอื่นช่วยจ่าย นี่ผมพูดถึงดัมมี่นะครับ ไม่ได้ว่าใครเขา แต่พี่น้องดูดีๆคิดตามให้ทันนะครับ ไอ้ที่ประกาศไม่โหวตให้อนุทินเป็นนายกแน่นอนเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ใช่เกี่ยวกับเทาไม่เทา เพราะพอเขาถามว่าถ้าหากได้ที่หนึ่งภูมิใจไทยจะเข้าร่วมรัฐบาลไหมก็ไม่ยักกปฏิเสธ ก็บอกว่าเขามาคุยกันก่อน รับเงื่อนไขได้ก็ตกลงกันได้เอาตกลงเทาหรือไม่เทา ตกลงเอายังไง แล้วพอเป็นแบบนี้ จะให้พรรคเพื่อไทยไปเล่นเกมตามด้วย ไม่มีแล้วครับพรรคเพื่อไทยขอฟังเสียงประชาชนก่อน การฟังเสียงประชาชนคือเรื่องสง่างามที่สุดในวิถีประชาธิปไตย ได้ยินไหมนี่คือเสียงประชาชน ถ้าประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งสองใบขอฟังเสียงประชาชน นี่แหละครับเสียงประชาชน เมื่อประชาชนตัดสินใจอย่างไร เราก็จะเดินหน้าไปตามนั้นเรายืนยันทุกคนทั้งพรรคเพื่อไทยเป็นที่หนึ่งเพื่อไทยตั้งรัฐบาลนายกรัฐมนตรีชื่อศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศชนันวงศ์สวัสดิ์ไม่ต้องสงสัย ของเราของดีครับ มีความรู้มีความสามารถเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเป็นนักวิววิทยาศาสตร์ พี่น้องครับ เครื่องสะดุดนิดหน่อยเพราะประชาธิปไตยมันไม่ต่อเนื่อง มันมี เอ็ม โอ เอ มาทำให้สะดุดไว้ นี่ ของเราเนี่ยสรรพคุณเกินบรรยาย อย่างที่ผมพูดแล้วของจริงล้วนๆวิจัยเนี่ย ระดับโลกระดับนานาชาติเขาให้รางวัลมีพรรคต้องคุยเกินเลยไม่เหมือนบางพรรค ได้ด็อกเตอร์ไปสองสามคนคุยจังคุยเลยเถิด คุยจนเจ้าตัวงง มีด็อกเตอร์คนหนึ่งผมเคารพท่านนะครับท่านเก่งผมยอมรับท่านชื่อด็อกเตอร์เอกนิติ ท่านอยู่ในพรรคสีน้ำเงินก็เสรีภาพของท่านแต่กองเชียร์เชียร์เลยเถิดครับ เชียร์จนถึงขั้นเป็นผู้กอบกู้การบินไทย ไอ้คนทำจริงก็บอกว่าไม่เกี่ยวเจ้าตัวก็เลยรีบบอกว่าไม่ใช่คือเก่งก็เก่งไป แต่ไม่ใช่หลับหูหลับตาเชียร์กันขนาดนี้ เออาก็เอกนิติเอกนิติเอกนิติผมนี่ตรีนิเทศโทนิด้าผมยังไม่คุย แล้วเอกนิติจะอะไรนักหนาฮะครับ พี่น้อง วันนี้ ตัดสินใจเสียให้ชัดเถอะครับ ไม่มีเวลา ที่จะมอบคะแนนเสียงของท่านไปเผชิญกับความเสี่ยงเรื่องการตัดสินใจอีกต่อไป ไม่มีเวลา ที่จะลองผิดลองถูกแล้วจะมาขอโอกาสกันใหม่ พรรคเพื่อไทยมายืนต่อหน้าท่านวันนี้ เหมือนที่เคยยืนมาแล้วยี่สิบกว่าปี พรรคเพื่อไทยประกาศนโยบายวันนี้จะทำให้สำเร็จเหมือนที่ทำมาตลอดยี่สิบกว่าปี แล้วพูดกันให้ชัดๆให้สบายใจกันทุกฝ่ายพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับตั้งโดยทักษิณชินวัตร พรรคเพื่อไทยนี่แหละครับศรัทธาและเชื่อมั่นในทักษิณชินวัตร พรรคเพื่อไทยนี่แหละครับคือ ดี เอ็น เอ ทางการเมืองสืบสานเจตนารมณ์ของทักษิณไทยรักไทยพลังประชาชนจนมาเป็นเพื่อไทยภายใต้คะแนนเสียงของประชาชน เราจะฟังเสียงประชาชน เลือกเพื่อไทยใช่ไหม เลือกเพื่อไทยใช่ไหม เพื่อไทยทั้งสองใบขอเสียงดังๆดังอีก ดังกับเอก เชียร์ดรยศชนันไหม นายกคนต่อไปอักษรย่อออ่างชื่ออะไร ออ่างชื่ออะไร พบกับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ว่าที่นายกคนต่อไป ศาสตราจารย์ดรยศชนันวงศ์สวัสดิ์ครับ
ไทยทำได้ ทำให้ไทยยิ่งใหญ่